ตอนนี้เราอยู่จุดตรงนี้คือจุดสตาร์ทนะคะ แล้วก็จะมีฐานต่างๆนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกก็คือฐานที่1นะคะเขาวงกตเนาะจะอยู่ด้านเดินตรงไปล็อกขวามือนะคะ แล้วก็จะมีฐานต่างๆ ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เยอะเลย น้องๆลองเลือกเล่นดู แต่เราจะมาจบที่ฐานสุดท้ายก็คือสไลเดอร์น้ำ
เอาเร็วลูกเร็วนิดนึงลูกนี่จะครับไปแล้วนะครับนี่คือฝีมือมดตะนอยนะ นี่โอ้ใจเย็นๆไอ้นี่ก็จะเป็นหอคอยนะครับ โอ้
นี่สวยมากเลยนะ บ้านต้นไม้ เนี่ยกิจกรรมให้ปีนป่าย ไป
นั่งลงนั่งลงระวัง
มันเมา
คือมันจำลองของ มันเป็นองศาที่ว่าคนเมารถเมาเรือจะรู้สึกวิวอะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันเอียงมากๆ
เนี่ย อย่างนี้นะ
เฮ้ยมันเมาจริงด้วยนะเนี่ย
นี่ มันดูเหมือนว่าเอียงนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Trangkhe เท่ห์เที่ยวนะคะ วันนี้ Trangkhe เท่ห์เที่ยว เราพาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ กับกิจกรรม Forest of Play ค่ะ ซึ่งเป็นของ Plan Toys นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอย่านตาขาวค่ะ เขามีกิจกรรมนะคะ การที่จะมากิจกรรมที่นี่เนี่ย เขาจะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบใครๆจะมาก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ลงทะเบียนกันนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราได้มีการลงทะเบียนผ่าน ไลน์ไว้แล้วค่ะ ใครชื่อรัชนี
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดตรงนี้คือจุดสตาร์ทนะคะ แล้วก็จะมีฐานต่างๆนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกก็คือฐานที่1นะคะเขาวงกตเนาะจะอยู่ด้านเดินตรงไปแล้วขวามือนะคะ แล้วก็จะมีฐานต่างๆ ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เยอะเลย น้องๆลองเลือกเล่นดู แต่เราจะมาจบที่ฐานสุดท้ายก็คือสไลเดอร์น้ำพร้อมเปียกกันหรือยัง
อ๋อ
พร้อมเปียกหรือยังครับ
พร้อมไหมคะ Let's go Let's go Let's go
เดี๋ยวไปตามฐานได้เลย
สวัสดีครับพี่โตครับ
หรือถ้าหนูเหนื่อยหนูจะไปคลายร้อนที่ฐานสไลเดอร์น้ำเลยก็ได้นะค
ครับสวัสดีครับลูก
คร
ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ับไปครับ
ไปค่ะ
นี่พี่เจี๊ยบมาแล้วพี่เจี๊ยบ เนี่ยออกก้าวรุดนะเนี่ย อ๋อไม่ปื้อเราไม่ใช่คนเถื่อน
โอเค Forest of Play นะคะ คือพื้นที่เล่นท่ามกลางธรรมชาติที่ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ค่ะ และช่วยพัฒนาทั้งทางร่างกายเนาะอารมณ์ สังคมแล้วก็สติปัญญาให้กับเด็กๆ ผ่านการเล่นอิสระไปพร้อมกับการสัมผัสธรรมชาติค่ะ โดยที่นี่มีพื้นที่ให้เด็กๆ ได้เล่นถึง 4 โซนค่ะ อันนี้เรามาถึงโซนแรกเนาะเขาเรียกว่าเป็นสะพานวงกตเราไปดูกัน
ครับก็คือถ้าเหมือนเราทิ้งพลาสติกหรือขยะลงไปเนี่ยก็จะทำลายระบบนิเวศถ้าเหมือนที่ปลากินไปนะครับ ก็จะทำให้ที่ปลาเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้งั้น
อ๋อ
น้องๆห้ามทิ้งพลาสติกลงไปในทะเลนะครับ
อ๋อ
โอเคดีมากครับ
เห็นไหม
นี่เป็น
ให้พี่แนะนำหน่อย
บ่อนห่วงโซ่อาหารนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาลูกบอลในตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะ ใช้ ที่หมุนนะครับหมุนบังคับ
บังคับ ครับ
ให้ ลูกบอลเนี่ยไหลลงปากที่ปลานะครับ
อ๋อ
มันก็จะส่งจาก
เดี๋ยวจะดูไปตามฐานนะ
นี่นะครับ
เป็นตาม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยนะครับเอาพี่โต้เร่งเลยพี่โต้ยกล้อเลยเร็วยกล้อเลยอย่ายอมมันอย่ายอมมันใส่พลังเข้าไป เร่งพลังเหยียบล้อยี่เลย แม่มันก็สนุกนะครับ เอา ดูนะครับดูนะครับนะพี่โต้กำลังจะส่งกระสุน ลงไปในปากปลาแล้วนะครับ
เอาได้ทีเดียว 3ลูก เดี๋ยวมันจะกิ้งไป3 ลูกเลยหน่อย
นี่ มันกิ้งทีละลูก เอานู่นใครนูเอาหมามานู่นลูกสาวใครนั่งอยู่
พระบิดาไม่ใช่
พระบิดา นู่นไปแล้วครับนี่ฮะนี่คือภารกิจของ เล่นอันนี้นะครับ นี่ครับแล้วมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาเร็วลูกเร็วนิดนึงลูกนี่จะครับไปแล้วนะครับนี่คือฝีมือมดตะนอยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพีระมิดใต้ทะเลนะครับคือหลักๆเลยก็คือเขาจำลองบรรยากาศใต้ทะเลนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงไปในน้ำนะครับให้น้องๆได้เห็นถึงแสงที่ตกลงมาว่าใต้ทะเลจะมีบรรยากาศยังไงนะฮะ เราไม่ต้องดำน้ำครับเราก็เห็นได้นะครับว่า บรรยากาศใต้ทะเลเป็นยังไงนะครับมาดูปลาสองตัวนี้กันนะครับท่านผู้ชมไหนปลาว่ายเร็วปลา ไปเราไปดู หอคอยทะเลตรังนี่คือฐานทะเลตรังก่อนนะครับมา
นี่คืออะไรอ่ะ
ฐานทะเลตรังนี้นะครับให้น้องๆมาออกแรงนะครับโดยการหมุนกังหันลมเพื่อให้เห็นว่ากระแสคลื่นกระแสขยะและปลาจะเป็นยังไงหมุนนะฮะเห็นไหมฮะก็จะเป็นไปครับ
เป็นแบบไหน
จำลองให้เห็นว่าเป็นคลื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคลื่นลม
ใช่ โอ้ยใจเย็นๆไอ้นี่ก็จะเป็นหอคอยนะครับ ที่อยู่บนยอดนั้นนะ ใช่ประภาคารครับทุยก่อนอันนี้ก็จะเป็นประภาคารนะครับนี่พี่โต้บอกมือใหญ่ๆหน่อย มันตะน้อยเดินดีๆนะดูดีๆ
ประภาคารหอคอย
เนี่ยฮะส่วนด่านนี้นะครับฐานนี้ก็จะเป็นเรือโจรสลัดนะครับ ก็นี่เขาเลยจำลองเรือขึ้นมาให้น้องๆนะครับ ได้ปีนป่ายเล่นนะครับ เรือแบ็คเพร์ลป่ะเนี่ย นี่ครับมีปืนใหญ่ด้วย
เวียนหัว หนึ่งรอบพอ
สักสองรอบ
พอแล้วแก่งจริงด้วย
ไม่ได้ยังกินเถอะเบื่อแล้วอ่ะ เด็กสมัยนี้มันดื้อเดือง่าย
ฐานต่อไปนะฮะ
วานโมบิดิ
ดูสิไปดูดิครับมีอะไรบ้างเด็กๆ โอ้
มีใครอยู่ไหม มีก่อนมีหมด
ตั้งไว้ตะแก้ว
นี่คือภายในของปลาวาฬโมบิดิกนะครับ
ใช่มะนาวผีนี้
ก็จากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเขาต้องการให้น้องๆซึมซับนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ที่แปะอยู่เนี่ยพวกขยะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าขยะจากการประมงที่มนุษย์สร้างขึ้น มันเป็นปัญหานะครับ มันไม่ควรจะอยู่ กับน้องปลานะครับจะเป็นอีก โซนหนึ่งนะครับ ที่เขาให้น้องๆได้มาปล่อยพลังกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบจำลองว่าคือดินสอนะครับ เป็นการฝึกทักษะในการทรงตัวนะครับ นี่ ฮะ เป็น นี่ฮะได้ยินเสียงโวยวายนี่ไม่ใช่ของใครครับของเรา
ยังหามองทางยังไม่เห็นเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
นี่ดูครับ พวกแม่ๆฮะตากล้อง
ขอเห็นเต็มตัวก่อนโอเคเอา
อ๋อ นี่ลูกหมาผมครับเอาขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆ
ขึ้นมาไหม
เห็นแล้วยัง
ขึ้นมาบ้า
เอาไป ค่อยๆไหลมา
เอาไป
เอาปล่อยมือ
ไปถ้าถึงแล้ว
โอเคมาลงมา
ลงมาทางนี้
นี่อีกฐานนึงนะครับให้น้องๆได้มาปล่อยพลังกันนะครับ
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะบ้านต้นไม้
ใช่
นี่สวยมากเลยนะ บ้านต้นไม้ กรุณาถอดรองเท้าค่ะ เด็กแอบ อ๋อ สุดแล้ว ของเล่นของที่นี่นะคะ จะสังเกตได้คือเขาทำมาแบบรองรับให้กับเด็กๆโดยเฉพาะแล้วก็จะมีความแข็งแรง นู่น ไปดูเด็กเด็กกำลังทำอะไรอยู่ เนี่ยกิจกรรมให้ปีนป่าย วิธีการเล่น 1. ทอยลูกเต๋าและเดินตามจำนวนช่องตามแต้มบนลูกเต๋า 2. ถ้าตกช่องที่มีงูให้กลับมาเริ่มใหม่ ถ้าตกช่องที่มีสลิงให้ย้อนกลับตามทางของสลิง
ฐานต่อไปนะครับ คือฐานอารมณ์ของฉันนะฮะ
หน้าต่างๆอ๋อให้ส่องดูมีกระจก
ส่องดูนะฮะมีกระจก เห็นเป็นอะไรแล้วก็ทำหน้าตามนะครับ โอ้ย นี่บ้านเอียงนะครับ
แล้วยังไงทีนี้
บ้านแย่บ้านแย่ นี่
อ๋อเป็นเครื่องเล่นที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงของโลก เออมันเมา
คือมันจำลองของ มันเป็นองศาที่ว่าคนเมารถเมาเรือจะรู้สึกวิวอะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันเอียงมากๆ
เนี่ยฮะ อย่างนี้นะครับ
เฮ้ยมันเมาจริงด้วยนะเนี่ย
นี่
เออ
มันดูเหมือนว่าเอียงนะ อยู่ในกล้องมันไม่เอียงนะครับแต่จริงๆมันเอียง
น้อยอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยตรงนี้มันเหมือนแบบ เขาเรียกดูข้างนอกมันแบบปกตินะคะแต่พอเข้ามารู้สึกจะแบบเวียนหัวเวียนหัวมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็น
บ้านลวงตา
บ้านลวงตา ลวงยังไงอันเนี้ยอ๋อ
เราจะไปทางไหนเหรอ
โอ้
อ๋อมันเป็นกระจกครับท่านผู้ชม มันเหมือนเป็นทางไปได้แต่มันเป็นกระจกมันไปไม่ได้
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นกระจก
เป็นทางตันครับ มุดท่อมุดท่อเร็วมุดท่อเร็ว อ๋อเร็วเร็วเร็วเกมอะไรแล้วนะ อันนี้คืออะไรครับ
บ้านบ่อบอล
นี่คือบ่อบอล
นี่
เนี่ยเขียนว่าบ่อบอลอยู่เนี่ย
แข่งป๊อกเลย เปิดแข่งป๊อก
นี่จะเป็นบ้านรังผึ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านรังผึ้งนะครับ ดีไซน์คล้ายรังผึ้งเลย มีอะไรล้วงอะไรกันเนี่ย ต้องล้วงอะไรกันครับ
เลย
มีด้วยเหรอ
อะไรเนี่ยแล้วก็ แม่ไปเรื่องนั้นก่อนไหมไปเรื่องนี้ก่อนไหม เขาติดตราไว้แล้วทำไม
เขาต้องติดกาวสิเขาไม่ติดกาวก็หายสิลูก หายชัวร์ นี่คือบ้านรังผึ้งนะครับ ก็รังผึ้งก็เปรียบเสมือนแหล่งเก็บอาหารนะครับ ก็เขาก็ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆได้รู้จักจัดเก็บระเบียบเหมือนกับเก็บของเก็บอะไรตามช่องใช้ฝึก traction ในการสัมผัสนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เด็กๆก็จะได้สนุกกันเลยทีเดียว นี่เราดูแผนที่จะไปไหนกันลูก
7แล้ว8แล้ว9แล้ว10เราต้องไป11เราไม่เราจะได้
ตอนนี้เราอยู่เลขอะไรอ่ะ
เลข10
โอเค
ไป
โอเคไป
Let's go
แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย
เอา
อันนี้จะเป็นแบบแปลนเวิลด์
เราเอาผักมาเติมให้หมดก่อน
นี่ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันอยู่คะ
ปลูกผัก
โอ้ ดูสิอาณาจักร
เอาเก้าอี้ของแดงหรือเปล่า
นี่เป็นของเล่น อันนี้จะเป็น มีทำเป็นแบบภูเขา อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง เนี่ยแม่ชอบ เขามีแบบ เขาใส่ใจทุกรายละเอียด มีฟาร์มสัตว์
ทำอะไรอยู่
มีวัว
ใส่ผักให้มาอยู่
ทำอะไรอยู่คะ
ใส่ผักให้มา
ไหนม้าคะ เลี้ยงม้าเหรอคะ มีม้ากี่ตัวคะ
ตอนนี้ขอก่อนนะเที่ยวก่อน
อาบอ่างอาบอ่างเลย
ไม่ใช่ที่อันนี้ไม่ใช่อ่างใส่
ใส่รองเท้า
อันนี้มันติดนี่มันติด
อ่างอาบน้ำ
นี่ก็มันติด
ติดก็ติดไงเขาต้องยึดไว้เพราะเดี๋ยวหาย หายหมด
ใส่ผักให้มา
ม้ากินอะไรอ่ะ
กินแครอทด้วย
ม้ากินแครอทด้วยเหรอ
ให้มากินนะให้มากินผักกาดขาด้วย
ไหนประกาศขาว
ผักกาดขาให้มากินด้วย มากินผักกาดขาวด้วยใส่ลงไปให้เยอะๆเลยมาชอบกินจะได้มีประโยชน์
ไป
ใช่
เบนะหาดกลางหลาง
อันนี้ก็จะเป็น พีระมิดสื่อสารนะครับจำลองเอาพวกบล็อกปูนมาทำเป็นพีระมิดนะครับมาประกอบกันแล้วก็ข้างในก็จะมีพวก นี่ฮะจำลองเป็น ภาพเขียนโบราณยุคพันปีนะครับให้น้องๆได้ปีนป่ายแล้วก็ดูกันนะครับนี่
พี่อาปาอยู่ไหน
กลาน
ไปไหวไหมน้องไปไหวไหม
กลานไป ตามตัวแนบแนบไว้
ไปไหวไหม
นี่ฝ่าย safety
ไปไหวไหมดูดิ
ไม่เป็นไรตกลงมาเดี๋ยวรับ
อ่ะไป ไป
แนบแนบไปเลย
ไป
แนบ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 
เราจะลงไปแล้วนะ
ลงทางนะ
ลงได้ไหมขั้นนั้นลงได้ไหมน้อยลงได้ไหมลูก
ไปดูทางโน้นไปฝ่าย safety ไปเลย
เดี๋ยวไปดูนั่นก่อนอยู่ตรงไหนวะ
ออกหลังเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวป้าหาก่อน
ออกทางนี้ออกทางขวา
เอาตูดถูมาค่อยๆลงมา ทำได้นี่ ก็ทำได้นี่ น้อยก็ทำได้เหมือนกันโอเคค่อยๆไหลมาเก่งมือน้อยทำได้ เราหัวโป๊กเราหัวโป๊กระวังลื่นนะลูก พี่ตัวไปแล้วพี่ตัวไปแล้ว
ลงทางไหนวะพอมันลง ทางนู้น
นี่ตรงนี้
อีกข้างนึง
ตอนนี้อยู่ตรงไหน
นี่
แล้วเราต้องไปทางไหน
ได้ น้องอยากไปตรงนี้อ่ะ
ก็นี่ไงแล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะเดินไปยังไงไปทางไหน
ก็คือเราเดินมาตรงนี้
นี่เส้นนี้ค่ะ
ปีนออกมาแล้วก็ไปทางนี้
ใช
แล้วก็เข้าเลยไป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 ตามมา
่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ให้เด็กๆเล่นน้ำค่ะมีสไลเดอร์ด้วยว้าว
นี่ครับน้องๆก็ได้เล่นน้ำกันนะครับเด็กๆน่าจะถูกใจ
ใช่แบบธรรมชาติกึ่งธรรมชาติธรรมชาติ
รอน้องด้วยโต้
นี่ครับพี่โตมาแล้วพี่โตมาแล้ว
มัน นอนก็ได้นั่งก็ได้นั่งหัวเปลือหัวโค้ง
พี่โตอีกรอบพี่โตอีกรอบอีกเปล่า
เอาอีกเยอะๆหน่อยเป็น10 ล้านรอบเลย
ไปเอาได้สักล้านรอบก่อนก็กลับ นั่นแหละนอนอย่างนั้นแหละอย่าไปฝืนมัน เยี่ยม ไปเลยไปเลย นั่งลงนั่งลงระวัง
ที่ขุดดินเหรอเดี๋ยวอ้าว
เนี่ยมาก่อนระบบบาดาลก็ใจอย่างเงี้ยลูก
เอาแล้วนะ
โอ้โหเปียกเลยนะพี่ตัวร้านนั้น เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
กิจกรรมวันนี้ก็สนุกสนานเป็นครึ่งวันเนาะที่เด็กๆได้มาปล่อยพลัง เพราะว่าเขามีฐานการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มีน้ำให้เด็กๆ ได้เล่นสไลเดอร์กันค่ะ หากท่านใดสนใจก็ลองติดตามดูนะคะในแฟนเพจของ Plan toys อะค่ะเขาก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ดีๆ มาให้เราได้ลงทะเบียนเล่นกันเรื่อยๆค่ะ ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรตามมาดูกันนะคะ บาย